ครับนะครับกราบสวัสดีนะครับพี่น้อง เอ่อเกษตรกรนะครับสวนยางนะครับก็ เอ่อคอนเทนต์วันนี้นะครับ ก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับ เอ่อการนะครับ กรีดยางผ่าแล้งนะครับหรือว่ากรีดยาง ฤดู เปลี่ยนใบนะครับก็คือจะมาอ่า อ่าขอไม่ไม่ไม่ขอสอนนะครับขอพูดคำว่าใช้คำว่า แนะนำนะครับก็คือ เอ่อการกรีดยางนะครับว่ายางอายุ ประมาณไหนนะครับถึงจะเหมาะสำหรับการแบบว่า กรีดยางผ่าแล้งนะครับนะก็อ่ะนะครับก็มาเข้า เนื้อเรื่องเลยนะครับนะ ครับนะฮะ ก็นะครับ ยางนะครับที่จะเหมาะสำหรับการแบบว่า กรีดยางผ่าแล้งนะครับนะ ยางต้องมีอายุ อายุแก่นะครับนะที่เขาเรียกว่ายางแก่นะครับนะ นะครับเพราะว่ามันจะ การเจริญเติบโตนะครับนะแล้วก็เปลือกยางนะครับ อะไรต่างๆเนี่ยคือมัน พูดง่ายๆก็มัน ต้านทานโรคได้ดีนะครับนะแต่ถ้ายางอายุน้อยนะครับยางเราเปิดกรีดใหม่ นะครับปีสองปีสามปีอย่างเงี้ย นะครับหรือว่ายางอายุประมาณ อ่า อ่าสิบห้าปีลงมาเนี่ยนะครับ เอ่อยังไม่เหมาะสำหรับการกรีด อ่าผ่าแล้งนะครับเพราะว่า ด้วยอ่ายางอายุยังน้อยนะครับเยื่อเจริญต่างๆนะครับก็ยัง พูดง่ายๆก็มันยังไม่แข็งแรงต่อสภาพ อ อากาศนะครับเพราะว่า ช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงนี้นะครับมันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่า อากาศมันแห้งนะครับมันร้อนนะครับ มันอาจจะทำให้ แสงแดดนะครับ มา ทำให้เยื่อเจริญเนี่ยนะครับมันแห้งนะครับ นะ เพราะว่ามัน แน่นอนอยู่แล้วนะครับนะก็คือ ดินมันแห้งใช่ไหม ครับยางก็ไม่มีน้ำ ทีนี้ พอเรามากรีดออกเรื่อยๆนะครับ มันจะ ส่งผลให้ยางเราเนี่ยมีปัญหา นะครับในอนาคตนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ คือยางอายุยังน้อยนะครับนะถึงแม้ว่ายางเราจะ สมบูรณ์ก็ตามนะฮะ อ่ามันก็ไม่ควรกรีด ผ่าแล้งนะครับนะ นะครับ มันต้องยางอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ คือ อ่ามัน ถ้าเป็นคนก็มันอ่า ทนต่อความร้อนทนต่อเชื้อโรคต่างๆนะครับนะ นะครับ ถึงถึงแม้ว่าเรากรีดมันออกนะครับมันก็ยังไม่ดีต่อยางนะครับนะ นะครับ ยิ่งสมัยนี้นะครับอากาศร้อนนะครับมัน โอ้ไม่เหมาะนะครับการกรีดยางนะครับ กรีดยาง ฤดูเปลี่ยนใบแบบเนี้ยนะครับ นะครับ นะ ครับก็เนื้อหาวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับนะ นะครับ นะฮะ คือมันถามว่ามันกรีดมันออกไหม นะครับมันก็ออกอยู่ละนะครับแต่ว่ายางอายุน้อยเนี่ยนะครับ ก็คือยังไม่เหมาะนะ นะครับ มันต้องยางอายุ เอ่อยี่สิบปีนะครับคือหรือ อ่าพูดง่ายๆก็คือยางแก่นะครับนะ นะครับมันจะเหมาะ นะครับสามารถกรีดได้นะแต่ว่า นะครับถ้ายางอายุน้อยนะครับประมาณสิบห้าปีลงมาเนี่ยนะครับ มันยังไม่ค่อยเหมาะสำหรับการกรีดยางผ่าแล้งนะครับนะ นะครับ นะครับมันอาจจะทำให้หน้ายางเราตายได้นะครับ ทีนี้พอ หน้ายางเราตายนะครับเราก็ต้องมาแบบว่า เอ่อ อ่ารักษาดูแลนะครับก็เสียเวลา นะครับแล้วก็ เสียต้นยางไปนะครับนะนะครับ นะครับ อ่ะ นะครับคลิปนี้ก็ถ้าใครนะครับ เอ่ออยากให้ผมทำคลิปแบบไหนต่อก็อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับนะเดี๋ยว อ่าผมจะทำให้ดูนะครับ <laughs> นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ